พาคุณนายเที่ยวนะครับ วันนี้พามาเที่ยวที่ สวนสถาพร อยู่ที่ วังตะมัวนะครับ จังหวัดนครพนม สวยงาม โอ้ ตรงนั้นก็มีแปลงผักกับดอก ดาวเรืองไหมนะครับ นครพนมในฝันทานตะวันบานแล้ว อ๋อ แปลงผักก็จะมีผัก สลัดนะครับ เปิดในโรงเรือน ปลูกในโรงเรือน กันแมลงแสดงว่าน่าจะเป็นผักไร้สารนะครับ ต้นไม้ ดอกไม้ อยู่ติดริมถนนเลยนะครับ ข้างหน้าก็จะมีของ ผลหมากรากไม้ขายนะครับ นี่น่าจะเป็นแก้วมังกร ด้านหน้านี่ ดอกดาวเรืองนะครับ ดาวเรือง ตรงนั้นน่าจะเป็นดอกทานตะวัน สวนทานตะวัน มีบานบ้างบางส่วน มีน้ำตกเทียม ด้านหลังก็เป็นซุ้มนะครับ ซุ้มด้วย